ปัญหาราคาข้าวตกต่ำนับเป็นปัญหาใหญ่ของชาวนาไทย ซึ่งแม้ว่ารัฐบาลจะพยายามแก้ไขปัญหาแต่ก็ยังไม่เป็นผล เนื่องจากการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมายังเป็นการแก้ไขที่ปลายน้ำ โดยให้ความช่วยเหลือด้านราคาผลผลิตเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งหากจะแก้ไขปัญหาในระยะยาว จำเป็นต้องปรับโครงสร้างการผลิตข้าวทั้งระบบ ทั้งนี้ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวมากถึง เจ็ดสิบ ล้านไร่ ได้ผลผลิต สามสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านตันข้าวเปลือกต่อปีขณะที่ความต้องการใช้ในประเทศและการส่งออกอยู่ที่ปีละ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ ล้านตันข้าวเปลือกเท่านั้น ทำให้เกิดภาวะข้าวล้นตลาด ราคาข้าวตกต่ำ การปรับโครงสร้างการผลิตข้าวจึงเป็นอีกหนึ่งนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการบริหารจัดการข้าวให้สอดคล้องกับกลไกตลาด ด้วยการลดปริมาณข้าวคุณภาพต่ำ เพิ่มข้าวคุณภาพดี และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สำหรับการปรับโครงสร้างการผลิตข้าวนั้น ในส่วนของพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการปลูกข้าว ซึ่งมีอยู่ถึง ยี่สิบ ล้านไร่ โดยจะให้เปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นแทน ในแผนปีแรกจะสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกอ้อยแทนการปลูกข้าว ในพื้นที่ เจ็ดแสน ไร่
ในประเทศเราเนี่ย กำลังผลิตของโรงงานต่างๆเนี่ย capacity ของโรงงานเนี่ย ยังต้องการอ้อยเพื่อผลิต น้ำตาลเนี่ยอีกมาก รวมไปไปตลอดถึงในเรื่องของ แอลกอฮอล์สำหรับการใช้ในเรื่องของพลังงาน เพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องของราคาเนี่ยจะไม่เหมือนเรื่องข้าว ข้าวเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตลาด แต่เรื่องของอ้อยเนี่ยโอกาสทางการตลาดดีกว่า เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ได้ส่วนหนึ่ง
ในส่วนของพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวอยู่แล้ว จะส่งเสริมให้ชาวนาปลูกข้าวคุณภาพดีมากขึ้น โดยจะสนับสนุนเมล็ดข้าวพันธุ์ดีและพันธุ์พื้นเมืองให้ปลูก เพื่อทดแทนการปลูกข้าวคุณภาพต่ำ ที่ปลูกกันมากในช่วงรับจำนำข้าว ที่สำคัญจะเน้นส่งเสริมการผลิตข้าวสำหรับตลาดเฉพาะ เช่นข้าวอินทรีย์ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือข้าว จี ไอ เพื่อเพิ่มมูลค่าราคาข้าวให้สูงขึ้นโดยปัจจุบันราคาขายข้าวขาวขณะนี้อยู่ที่เกวียนละ เจ็ดถึงแปดพัน บาท ในขณะที่ข้าวตลาดเฉพาะ ราคาขายอยู่ที่เกวียนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นอกจากนี้ยังลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปรัง โดยเน้นพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำแม่กลองก่อน
การปรับโครงสร้างก็คือถ้าเราลดการปลูกข้าวนาปรังให้ไปปลูกพืชอื่นในฤดูแล้งที่ใช้น้ำน้อยเช่นพืชผักหรือพืชตระกูลถั่วนอกจากจะเป็นการประหยัดน้ำเป็นการพักดิน การโอกาสขาดทุนเนื่องจากการลงทุนที่สูงของเกษตรกรก็น้อยลง
การเกษตรแบบผสมผสานหรือเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นอีกหนึ่งแผนของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอย่างถาวร รวมถึงเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกร ซึ่งนอกจากจะเน้นเรื่องการบริโภคในครัวเรือนแล้ว ยังมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในการเพาะปลูกอีกด้วย ทั้งนี้หากมีการปรับโครงสร้างการผลิตข้าวตามแผนที่กำหนด ก็เชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือในอีก สาม ปีข้างหน้า ปริมาณข้าวที่ออกสู่ตลาดจะลดลง เหลือเพียงปีละ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ล้านตันข้าวเปลือก และเมื่อถึงเวลานั้น ราคาข้าวจะสมดุล